ยังมีอีกหลายคนที่เขาไม่เชื่อในฝันกูเขาว่ากูนั้นทำไม่ได้และมันไม่ง่ายเลยขำกูทุกคนมีความฝันอยากมีฝันเลยฝันดูใครจะพูดอะไรก็พูดกูนั้นไม่สนนี่ฝันกูและนี่คือเหตุผลที่มันยังเจ็บและฝังใจและกูจำทุกคนที่ด่าแน่นอนกูจะไม่ฝังไม่นี่คือชีวิตจริงกูไม่ได้หลับหรือฝันไปเพราะฉะนั้นต้องดีกว่านี้ต่อให้เวลาจะผ่านไปและถ้าเส้นทางนี้รับรองเลยกูไม่มีเบรกเคยเป็นเด็กที่แย่คนหนึ่งตอนเรียนไม่ค่อยจะมีเกรดเงินทองไม่พอใช้เพราะกูไม่ค่อยจะมีเฟกบางทีเพื่อนถามพอไหมเพราะกูไม่ค่อยจะมีเก็บตอนกูถูกจับแม่กูต้องไปประกันแม่กูถามว่าอยากเรียนหรือทำงานประจำถ้าเกิดมึงไม่มีแม่ใครจะมาประกันกูเลยเปลี่ยนตัวเองทุกๆการกระทำเปลี่ยนแปลงด้วยตัวเองเปลี่ยนไปกูเลือกมันด้วยตัวเองและกูไม่คิดจะเปลี่ยนใจกูอยู่ของกูอย่างนี้และกูไม่คิดจะเกลียดใครถ้าบางคนจะเกลียดกูถ้ามึงอยากเกลียดก็เกลียดไปไว้เบรกคือชื่อวงชีวิตเหมือนกับคลื่นลมในวันที่ฟ้าและมืดลงยังมีหัวใจที่ซื่อตรงต้องการคำชื่นชมชีวิตคนเรามีขึ้นลงเคยเจอทางตันมามืดมนวันที่ทุกอย่างมันมืดลง
มันมีหลายครั้งหลายคราวที่กูร้องมันมีหลายครั้งหลายคราวที่กูท้อมันมีหลายครั้งหลายคราวที่กูพอแต่ไม่เคยจะทำให้กูยอมกูรู้เส้นทางที่เดินมันไม่ง่ายกูต้องทำให้ได้ไม่ให้ใครดูถูกกูบอกตัวเองว่าต้องทำให้ได้สัญญาจะไม่พ่ายที่บ้านกูดูอยู่
อ๋อเพราะชอบมันเลยอยากแรปบางทีก็ต่างกันกับบางคนที่อยากแก๊งมันต่างจากเมื่อก่อนที่กูนั้นคืออยากแว้นต่อให้เวทีไหนกูจับไม่ก็อยากแรปนั้นก็มีความสุขที่ได้ทำถึงแม้ว่าตอนนี้เพลงกูไม่ได้ตังตอนนี้กู take care แค่คนใกล้ๆกันเสมอต้นเสมอไปไม่เกี่ยวว่าดังไม่ดังและแม่กูสอนเสมอว่ามึงจงทำดีต่อให้เจอทางแยกกูก็ตรงทันทีชีวิตเดี๋ยวก็ตายไม่มีคนพันปีถ้ามีใครขวางหน้ากูจะชนทันทีบางเรื่องที่มึงด่ากูบอกเลยไม่ใช่เรื่องหลายๆเรื่องที่กูผ่านจนตอนนี้กูได้เคลื่อนมึงว่าและกูกากจนตอนนี้กูได้เพื่อนแต่กูเชื่อในความฝันต่อให้มึงจะไม่เชื่อ
กูย้ำกับตัวเองว่ากูยังมีฝันกูจะทำมันไปถ้ามันพอมีหวังทุกคนในวีบีพวกกูยังมีกันกูให้พวกมึงหัวเราะกูหัวเราะทีหลังกูเดินตรงไปต่อให้ไม่มีพังกูไม่กลับใจเพราะกูไม่มีหันอย่าคิดจะหยุดกูบอกเลยไม่มีวันเพราะกูถึงวันนั้นมึงจะไม่มีคำ
อ๋อไม่อยากจะพูดเลยทำมันกูรู้ตัวเองดีทำไปถึงไม่ได้ทำตังกูนั้นแค่อยากจะโชว์แค่อยากจะโฟให้ฟังกันแน่นอนกูจะไม่หยุดแต่ไปให้สุดเต็มกำลังอ่ะอ๋อกูทำทั้งกลางวันกลางคืนอ๋อในเอาจริงในบัญชีตอนนี้มันยังไม่พอใช้มีของที่อยากได้ก็ซื้อไม่ได้ต้องมองไว้สัญญาจะทำไม่ได้เอาเงินที่ได้มากองไว้ทุกวันที่วิ่งตรงดิ้นรนเพื่อครอบครัวปัญหาที่กูไม่ชอบแต่มันก็มีอยู่รอบตัวกูต้องเอาตัวรอดไม่มีเบ็ดเลยทอดอ้วนถ้าเกิดกูไม่กลัวเพราะชีวิตกูได้มอดชัวร์